ลับแน่กลับเสริมหลับสามวันนี้เป็นวันที่สิบวันที่สิบเดินห้าสองห้าหกแปดเป็นวันที่ข้าพเจ้า นางคูณพิทผู้เจริญรหัสสองขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พอิตของข้าเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสุดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทกราพระรัตนตรัยอรหังสมาซัมพุทโธพัทธควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทม สวาข้าตัพกวัตตาธรรมโมธรรมังนามัชฌามสุปฏิปโนพระกวัตตาสวกสังโคสังขังนามามีบทที่สองบทบูชาพระพยรีพินาชอลหังสมาสัมพุทโธสุจิระปรินิพุทโตพูนเนหิพระรมาโนทานิ ปารามีหิจักทิสติยวะชีวังหังพุทธังธรรมังสังฆังสารนังคะโตปูเชมิพระตนะตยังธรรมังจารามิสสถีนาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตราคัาชันตุเทวตาสัทธังมุนิราชาสสุนันตุสักสักขะโมกขาาัง สักเคกามจะรูปเปคิริสิขระรตเตจันตะลิเควิมาเนพีเปละเพจาะคาเมตะลุวนะคะอเนเคหาวัตถุมหิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชลทะละวิสเมยักคะพันพระนาคาสินทันตาสันติเกยังมุนิวระวะจะนางสาพะโวเมสุนันตุ ธรรมมะสะวนาการุไะยมพะทันตาธรรมมะสะวนาการุไะยมพะทันตาธรรมมะสะวนาการุไะยมพะทันตาบทที่สี่บทสวดปุพะภาคณนัมการนโมตัสสะภะคะวะโวตูระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโวตูระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสาระคมนะป่าทะพุทธังสารณังคัจฉามิธรรมังสารณังคัจฉามิสังฆังสารณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสารณังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสารณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสารณังคัจฉามิ ตติย <icana>, ัมปิพุทธังสระนางคัจฉามีตติยัมปิทำมังสระนางคาจฉามีตติยัมปิสร้างทางสระนางคาจฉามีบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสระนางอัญญพุทโธเมสระนางวะรังเอเตนะสัจจะวะเชนาสวดถิเมหุนตุสัพพทานาถิเมสระนางอัญญทมโมเมสระนางวะรัง เอเตนะสัจจว่าเชนะาสุติเมหุตุสัพพะทานาติเมสราณังอัญยังสังโฆเมสราณังวะรังเอเตนะสัจเจสัจจว่าเชนะาสุติเมหุตุสัพพะทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปะนามะคาถาพุทธังนะเมรัตนาภูตะสาริราชิตัง ธรรมังนาเมรัตนาภูตาวิสุทธิสารังสังคังนาเมรัตนาภูตาศุสีระพิธิเอตังนาเมติรัตนังรัตนทายะวะหังสัมมาสัมโมสริตะวัตถุวิเศษสะพูตังอัญโยยานยะยุตตะคุณาคุโยขะวะสัพพาวัตตังอสุมมตยามหิปิตะเทวะยะธาติทันเตเอกังวินาตติตะ เรสามารถสัมภะเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรจะปาตุภุตังชัมพีพระยานวิสยยังอติทุตทะสัตถังวิญญูหิปัติตะชะเนหิวิชัตยะลูวิชัยยะลูปังโลกรรมหิเกหิจิกะทันจุปาลภะนิยภะนิยัง เกสนจิสุทุวิธิตางคุณกายะตายะนามหิเยวะชนะตายะสุวิสุตปิตัมปิสมุตปัสะตางมานสิสุทธะปะสะทะทานังปุญญาธิกานะมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุตจะ ณโมขะสารนังขัตตานังปูเชละเฮสุปัลมังอภิปูชนียงนิพานาสจิกเรยายุปนิสสยตทังสัมมากิเลสามารถละโสทนาสิทธิยาจะสาธุหิอถุกุสะเรหุปะเสวะนียงปปเนหิจปิสารนังขมานียะเมวะตัตสา หิตังติระตตนังสารนังฆตัมหะรติทิวังขะนะเนสุนัมมัสะมานาปูเชมะจปิสะสะตังสุปัสสนะกิตตาตทานุปาริจาริยาสะทารตาจปุญเยนะตัทธสุกะเตนะสุขีพระเวโม เทชนะตัสสะจะสะทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวิณยมิป,ปะมานะภูโตโลกุตลาภิสมะโยนิยะโตสุโพชังตัสสะปะนิสัยะจะยายะอะยามปิโหตุว,วัตถุตตเยปร,ริกิโตสุปัสสะทากกโร บทที่8นมัมกะระสิทธิขาถาเอโยจักุมาโมหะมาระปกัดโถสามังวะพุทโธสุขตโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจย,ยันโตปะเปสิเทมังชนตะตังวินนย,ยังพุทธังวรันตังศิลสามามิโลกัสัตนาทัจวินาทันจวินายะกันจะตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธรมโมทโชโยวิยะตัสสะจัตถุทัเจสีโลกะัสะวิสุทธิมักคังนินญ,ญานิโกธรรมะพระรสศาธารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังสีรสานามามิโมหปะปทาสังอุปสรรตะทาหังกันเตชัสเตชยะสิทธิโหตุสพพันตรายาจะวินานสเสมนตุสัตธรรมะ เทนาจุขัตานุโปโยโลกัสะปาปุปะกิเลสะเชตาสันโตจะยังสันตินิโยชโกจะตวคขาตธรรมมังวิธิตังกโรติสังขังวรันตังศิลสานามิพุทธานุพุทธทางสามะศีลทิฏิท ตันเตชัสตาเตชายาสิท,ทิหนตุสัพันตรายาจะวินาเสมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมกาละอัฏฐกะคาถานโมอรหโตสัมมาสัมพุทธมะมเหสิโนนาโมอุตตะมะธรรมะสสะสวาคาตัตเตวเตนิทะนโมมหาสังฆา,าปิวิสุทธเสรติติทิทนโนนโมโอมา ตายาัฐสะระตะนตยัสสะสาธุกรรมนโมอมกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตัสสะปินโม,มากาลามปภาเวนวิคันชันตุปัต,ตาวานโม,มากาลานุภาเวนสุวัติโหตุสัพพทานโม,มากาลสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชาวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมายังพระเขาวาสาเกสุวิหรติกปิละวัตถุสเมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังคเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิตะเพเหวะอรหันเตหิทสาหิจะโลกธาตุหิเทวะตาเยหุยเยนะสันนิปติตาหุนติ พระขวันตังทัศนายะพิขุสังคันจะจัตถคุจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทาโหสิยังโคพระขวาสเกสุวิหารติกาปีละวัตถุเจเมงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัททิงปัญจะมัตเตหิพิขุสเตหิสัเพเหวะอร หันเตหิข้ตหิจะโรกธาตุหิเทวตาเยวุเยนะสันนิปติตาหนติภะควันตังทัศนายะพิขุสังขจะยันูณะมะยมปิเยนพภะควาเตนุปัสสังกเมยยามะอุปัสังกมิตวะภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอาทโคตาเทวตา ยพรปินามาพระวะปุริโสสัมมัญชิตังวาพะหังัาษาเระยปาษาริตังวาพาหังสัมมิเฉยยะอวะเมวะสุทธาวะเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระคาวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัะโคตาเทวตาพระคาวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฐังสุ เอกันตังทิตาโคเอากาเทวตาพระวะตตูสันติเกอิกมังคาทั้งอภาสิมหาสมัมมโยปะวะนัตเมงเทวกายาสมะขตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสมะย,ยังทักขิตาเยวะอป,ประราเชตะสังคันติอัทฐโคอป,ประราเทวตาพระวะโตสันติเกอิกมังคาทั้งอาภาสิ ต,ตันตะพิกะโวสมาทะทั้งสุจินตังอัตนโนอุชุก,กมะกังสุสาลทีวะเนตานิคะเหตะวาอินทิยานิรักขันติปันทิตาติอัทธโคอ,อัปปราเทวตาพระกัโตสันติเกอิกมังคาทั้งอภิอภาสิเชตาวา ธีลังเชตว,วาปาริคังอิทธลีลังโอหัจจะมะเมชาเตการันติสุดภาวิวะลาจาักขุตาสุทานตุสูนาคาติอัถโคอ,อัปปรรารเทวตาพระวะัโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเยเกกิพุทธังสละนงังคตาเซนาเตคมิสันติอปายะภูมิง หายะามานุสังเทหังเทวากายังปริปูเรสันติติอัตคุภคกาวาภิกขุอามันเตติเยปุเย,ยนะภิกขเวทสทสทสสะสจุโลกทาตุสุเทวตาสันติปฏิตาหุนติตถาคตังทาาัศนยะภิกุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเสจุงอเศิจง อะติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันติปนิตาอะเหสุงเสยยะาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวผวิสันติอนาคะตมะทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสันปิภะควันตานังเอตปะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตารหิอาจิคิสามิพิกเวเทวกายานา,นามามิกิตตยสามิพิกเวเทวกายานามามิเทเทจิตสามิพิกเวเทวกายานามามิตังสุนาถะสาธุกัง มน,นะสิกะโรธาพาสิตามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกภูพักวะโตปัจจโสสูงพักวะต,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 ตาเอตภะภะเอตาทะโวจะสิโลกะมนุษย์กษสามิยัตะภูมิตัดทัสสิตาเยสิตาคิริคับพรังปะหติตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะสัตลีนาโลหะโลมะหังสาพิสัมพุนโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปวิปสสันนะมะนาวิลาพินโยปัญจสต,ติยตวววเนกาปิละวัตถเวตะตอายมตยิตธาสาวเกศสาสเนรเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชนะภะภิกขวเตจัาตัปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัมปาตุระหูยานังมนุษานังมนุษณาทสนังเปเกสัตตมัทธคุงสหัสสังภสัะสัตตลิงตะตัง เอเกสหัสสานางอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนัทธมัทธคุงทิสาสภุตตาอุงตันจะสพังอภิญญายะว่าวักิตะวานะกะผูมาตะโตอามันตายิสัตถะสาวเกีสาเสนรเตเทวะกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตะยิสามิคิราหิ อนุปพภะโสสัตตะสหัจวาเคขาภุมมากาปิละวัตถวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนโมทัสมนาภิกามงภิกขุนางสมิติงวะนางฉะสหัจวาเฮมะวตายยขานัตตะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโน โมทะมนาอภิกามุงพิคุนางสมิติงว่านางสาตาทิราติสหัสายะขานาตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงพิคุนางสมิติงว่านางอิเจเตโซละสะสหัสายะขานาตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโน โมทะมานาอภิกมงพิคุนางสมิเติงว่านางเวสามิตาปัจจสตายาคานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนอุวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกมงพิคุูนางสมิเติงว่านางภูมิพิโรราชาคะหิโกเวปุตรสะนิเวสนางปิญโยนางสัตตะสหัสสังยาคานางปะยิ รูปปาสติกุ่มพิโรราชะาาหิโกโซโปาค่าสามีสิงว่านางปุริมันจะทิสังราชาะทะตรัชโภปสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายสสติโซปุณตปิสัตสสะพาหาโวอิทะมานาอิทะนามามหาพรา อิธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสัสสจิโนโมทะมานาอภิกรรมงพิคูนางสมิติงว่านางถ้ากินนันจะที่สังราชาวิรุธโธตับปัสสะติกุมพันธานางอาทิปฏิมหาราชายาสัสสติโตปุณตาปิตสัสะพระหาโวอิทะมานามหาภา อิทิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยสัศศิโนโมทมนอพิกรมงพิภูนางสมิติงว่านางปัชฉิมันจะที่สังราชวิรูปโคปัสสสตินาธานางอาทิปฏิมหาราชาัศศิโสปุลตาปิตัสะผ้าหาโวอิทภาพนะอิพภะนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยัสศศิโน โมทัมานาอภิกามงคพี่คุนางสมิติงวะนางอุตรัญจะที่สังราชากุเวโรตปัสสะสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัตติโตปุลตปิตัสสะพระหาโวอิทันามามหาปลาอิทิมโตชุติมโตวันาบันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามงคพี่คูนางสมิติงวะนางปุริมะที่สัง ทารัท่ท่ตาโธท่าีเนนะวิรุธหโกปัจิเมต่าวิรูปโกกุเวโรอุตรังศิสังกัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธันละมานะอัททังสุงอัทังสุว่านกาปิละวัตสาวเวสามายาวิโนทาสาอาคูว่าจเนกาสัา มายากุเนนทุเวเนนทุวิภูจะวิภูโตสหาจันทโนกามะเสโทจะกินนุคัตคันตุนิคันคันผูนิคันผูจะปะนาโทโอปะมัดมันโยโอปะมันโยจะเทวะสุโตจะมาตลิกิตเะเสโนจะคันทัพโพมโนราชาส ชะโนสะโพอาคูปัญจะสีโพเจวะสิมพระรูืุยะวัชชะเอเตจันเยจะลาชะโนขันทภพ,พาสหรา,าชุพิโมทะมานาอภิกมงพิทุนางสมิตตงวะนางอาทาคูนาภสานาคาเวสาลาสหาตัชากา กัมภลัสตระอาคูปายาคาสหัญาติพิยามมนาพระตราจะอาคูนาคา ass ass ant ant ยัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสซปาคาสมิติงวนางเยนาคลาเชสหัสสหัตหัตรันติทิพาธิชาปกคิวิสุทธาจักคูเวหายะสาเตวะนัมัชชะปตากิตาสุปนาอิติเตสะนามัง พภะยันตะทานาคราชานมาสิสุปันนาโนเขมะมะกาสิพุโทโธสันหาหิวาจหววาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสะะนาระณมะกังสุพุทธังชิตะวชิระหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาส วัเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคะสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนโมจีสหะนโมจีสหะสัตตันจะพะริปุตตานางสเพเวโรจนะมกาสันนายหิตาวาพระริงเสนางราหุพัทธะมุปาขะมง ตมารถโยธาเนธันทะพัดทานเตภิกขูนางสมิติงว่านางอาปูจเทวาปัสวีจะเตโชวายโยตถาฆะมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจัยะสัสสาหะเมตตากรุณากายิกาอาปูเทวายะสติโนทะเสเตทสะ ภากยาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันันโตยัสติโนโมทมนาอภิกมงค์พิกูนางสัมิติงว่านางเวนทูจะเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานักขันตานิปุรักขิตาวาอภูมันทะ วราหกังว่าสุนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปูรินทัทโททเศเตทะสะเตเตั t ากายาสเพน,ะนานตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสะสินโนโมทะมานาอภิกรรมงพิกูนังสตมิติงว่านงางอะทภูสหภูเทวาชะละมะขิสิลาสิขาลิวะอริะอลิถากาจะโรชากะ ภูม,มิมาผูพระนิพาสิโนปวรุนาสหาธรรม,มาจะอาจุตาจะอเนชก,กาสุเลยยะลุกิลาอากูอากูวาสวาวะเนสิโนทัศเ,เตทัศธากาย y ะสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาะวันโตยัสตสิโนโมทะมานาอาภิกรรมงีิคูนางสมิติงวะนาง สามานามหาสามาัมานามนุษสมามนุษมนุษสุดตัมาคาาิทาปัตูสิกาอัูอัูมนโนปัตูสิกาอทาฟูหระราโยเทวาเยจะโลหิตาวาติโนาปาระคามหาปาระคาอัูเทวายะสติโน ทเ,เตเตทัตสทากายาสะเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วน,นาวันโตยัสสติโนโมุทะมนาอภิกรมุภิคูนางสัมมิติงว่านางสุกากะลุมหาอะลุนาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะไคหาปามโมฆะอาคูเทวาวิจักกนาสทธามันตะสทธามันตา ภาระคะชามิสกาะยัตสิโนอัฏะนยางอาคาประชุมโนโยทิสะอภิวัตสติทัศเสเตทัสธากายาสเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามงภิกขุนางสมิติงวานังเขมิยาตุสิตามยามะกันถาการยัตสิโน สัมพิตะก,การามะสิทาาโชตินามาจาออะอาสวานิม,มาลณิม,มานะละติอาภูอาทาคภูปะละนิมมิตาทระเสตจ,จสะสาธกายาสะเพน,นานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาะวันโตยัสสติโนโมทะมานาอภิกรมงพิคุนางสมิติงว่านาง สัเทเทตเหวะนิกายาสัพเพนานัตะวันนิโนนา,นามัแมนยะนามันวะเยนะอาคันชูงเยจันเยจันเยสัทิสาสหาปาวุทธาชาติมะขีลางโอโอฆาติน,นะมะนาจะวงังทักเคโมฆะตะรังนาคังจันททาวังอสิตตาติตัง สุพัมมาปรมตัตโตจะปุตตะอิธิมโตสหสันนังกุมารูติโสจะโสปาคะสมิติงว่านังสหสัสสะพามะโรกานังมหาพัม,มาที่ติดัตติปูปะปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัเศตะอิสลาอาคูปเจกะวะสวัตตินโน เตสนจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตกะสัเพอภิกกันเตชินเทเทเวสัพมมะเกมาระเสนาอภิกกามิปัสสะกันหัตสสะมัติยังเอธะกันหะทะพันทะทะราเทนะพันทะมัตตุโวสัมมันตาปริวาเลทะมาโวมุจิตตะโกจินัง อิติตัทะมหาเสนโกนหะเสนังอปะอเปสสยิปานินาตะละมาหัดจ,จะสลังกตะวนานังเพระวังยะถาปาวุสโกมเมโฟฐานะยันโตวสวิชุโกตัทาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอาศัยยังวะเสตันจะจับพังอภิายะ ว่าวะกะิตวานาจักภูมาตะโตอามันตยิสัทธา,าสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาตเตวิชานถาถพิกขวโวเตกะอตับปะมะ,มะกะรงสุตตวาพุทธาสาส,าสานาังวีตร,ราเคหิปะกามุงในสังโลมามปิอิชะยง สัพเพวิชิตะสังามาพะยาติตายะสติโนโมทันติสหภูเติสาวกาเตชัเนสุตตาติ